มาค่ะได้เวลาที่เราจะต้อง แต่งหน้ากันแล้วก็คือพกมา บนรถแบบนี้เลยนะคะเริ่มโอ๊ยหัวยุ่งมาก เป็นคนขึ้นมาหนึ่ง step นะคะก็คือเติมสี เปลี่ยนผิวใหม่ให้ตัวเองนิดนึงนะคะสงสารคนที่เห็นมากค่ะตอนนี้ก็พร้อมเที่ยวแล้วแต่ว่ามืดมากเลยแม่กลัวมากฝนตกแต่ว่าจริงๆตอนนี้อยากให้ตกไปเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวสักบ่ายสามบ่ายสี่อะไรอย่างเงี้ยโอ้ให้แดดมันออกมันแดดจะได้สวยได้ถ่ายรูปได้นั่งเล่นกันได้ใช่ไหมคะ เย้ถึงห้องพักแล้วค่ะทุกคนเหนื่อยมากเลยวันนี้เป็นการเดินทางที่วุ่นวายแล้วก็เหนื่อยมากๆเลยเดี๋ยวจะให้ดูโรงแรมนะคะเรามาพักกันที่สิรินาทีจ้านี่นะคะเดินเข้ามาในห้องก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นห้องน้ำก่อนเลยทุกคนห้องน้ำกว้างมากนี่นะคะคือเขาให้เราแบบว่า เอาไว้เต้นได้ใช่ไหม <laughs> คือกว้างมากนะคะห้องน้ำ นี่นะคะออกมาตรงนี้ก็จะเป็นกระจกอีกแล้ว เดิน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 ตรงนี้ก็คือเตียงก็คือรกไปแล้วนะคะมีคอมพิวเตอร์ นี่ แล้วก็มีมุมนี้เป็นโซฟานะคะเอาไว้นั่งแล้วก็ข้างหลังก็เป็นแบบต้นไม้เป็นภูเขาเป็นวิวอะไรแบบนี้นะ ก็จะมีเป็นทีวีให้ด้วยนะคะแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าที่เราเดินเลยมาเมื่อกี้ ในนี้เขาก็จะเป็นแบบเก็บของมีกาน้ำร้อนมีตู้เย็นอะไรให้เรียบร้อย มีตู้เสื้อผ้าไม่ต้องเปิดแล้วกันเนาะ เราก็เจอกับบรรยากาศแบบนี้ ชิลมาก สบายสบาย สุดๆเปิดไม่ได้อะ นี่เปิดออกมาได้ยินเสียงไหม เสียงธรรมชาตินะ ว้าว ก็นี่นะคะ อืม นี่มองลงไปข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> แล้วก็จะเห็นเราอยู่ข้างในแบบนี้นะคะก็จริงๆมาถึงก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะทุกคนก็ โอเคอะชอบแล้วมาพักผ่อนมานอนหลับเดี๋ยวอาจจะออกไปเดินเล่นข้างนอกนะคะว่าข้างนอกเขามีอะไรบ้างก็เดี๋ยว เดินไปดูด้วยกัน นี่เราแต่งตัว mix แต่ไม่ match ค่ะ คนที่นี่อากาศเย็นนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่เย็นเด้อ อากาศมีความแบบว่า เย็นๆฉ่ำๆเหมือนเขาเปิดพัดลมไอน้ำตลอดเวลาเลยค่ะ แต่ว่าที่นี่นะคะ สิ่งหนึ่งที่หายากมากสำหรับเราคือ ร้านอาหารแบบนั่งชิลแบบบรรยากาศจีนๆอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นร้านอาหารที่แบบกินข้าวแบบจริงจังเลย หรือไม่ก็เป็นร้านกาแฟไปเลยนะคะ
ฮัลโหลพี่
ตอนเช้าค่ะ จริงๆเราตื่นมาแล้วหนึ่งรอบ แต่เราลืมถ่ายให้เพื่อนๆดู ว่าที่นี่มีหมอกด้วยว้าว เห็นหมอกไหมคะทุกคน นี่คือกล้องเราไม่ได้ว่าเป็นฝ้านะคะ แต่คือหมอกจริงๆ อุ้ย ไม่น่าเชื่อว่าจะเยอะขนาดนี้ในตอนนี้นะคะ ดิฉันก็ตื่นแล้วเจ็ดโมงไปค่ะอาบน้ำแต่งตัวไปเที่ยวกันต่อ เมื่อวานไม่ได้เที่ยวเลย วันนี้ต้องได้เที่ยวค่ะ ไม่ซื้ออาหารเช้า <laughs> ของเขาต้มมาม่าแล้วก็กินกับสลัดแทนนะคะ แล้วก็มานั่งดูวิว อย่างนี้ตรงระเบียง ชิลมาก ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทุ่งกังหันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกังหันที่ทุ่งกังหันกันเลยค่ะ และนี่ก็คือ
ทุ่งกังหัน
กังหัน
ทุ่งกังหันของเรา
ถึงแล้ว ทุกคนคะ ตอนแรกเราใส่กระโปรง เขาบอกว่าต้อง ต้องแบบถ้าเกิดมาเลยเข่าขึ้นมาต้องเปลี่ยนเป็นกางเกง โชคดีที่เอากางเกงลงมา ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนเสื้อผ้าซะเลยนะคะ เป็นชุดนี้ คือจริงๆตอนแรกชุดนี้จะเปลี่ยนที่ร้านกาแฟ แต่ว่า ถ้าเกิดเราใส่กระโปรงอันนั้นนะเขาไม่ให้เราเข้าไง เพราะว่ามันเหนือเข่าขึ้นมาใช่ป่ะ แล้วก็ตอนนี้ทางวัดอะเนื่องจากโควิดใช่ไหมเลยไม่มีผ้าถุงให้เปลี่ยน มีสองกรณีก็คือต้องนำผ้ามาคลุม หรือไม่ก็ต้องไปซื้อใช่ป่ะ ไม่ต้องไปซื้อแต่โชคดีว่าที่เอาลงมา เนี่ยมันมีบุญอยู่ไง
ปกติมาวัดนะครับ ก็จะมีร้านขายรองเท้าเยอะๆ เราชอบคู่ไหนเราก็เลือกได้เลยนะครับ ใครอยากได้ Adidas ก็ลองมาที่นี่นะครับ
ไม่ได้
<laughs> อ๋อ ไม่ใช่เหรอ
ต้องหยิบของตัวเองสิ
นี่ เราอยากได้ไบเคนวันนี้
ตอนนี้เรา move มาจากที่วัดแล้วนะคะ คือแค่ตรงมาเนี่ยทุกคนออกจากวัดเลี้ยวซ้ายขึ้นมาก็จะเจอพวกร้านกาแฟที่เป็นร้านแบบว่ารู้สึกเหมือนจะเป็นร้านชื่อดังของเขานะ ที่แบบว่าพายนี่ อันนี้ที่เราอยู่ก็คือแบบพีโน่ <laughs> ใช่ไหมพีโน่ลาเต้นะคะ ก็คือจะเป็นร้านอาหารเป็นเมืองร้านอาหารร้านกาแฟชื่อดังเงี้ย แล้วก็มันก็คือจะติดริมเขาแบบนี้เลยค่ะ ก็คือสามารถดื่มด่ำบรรยากาศได้ เดี๋ยวเราจะแวะพักทานกาแฟแล้วก็ทานข้าวก่อน อาหารมาแล้วใหญ่มากค่ะ ตอนแรกในรูปมันคือจานเล็กๆ แต่มาของจริงคือแบบ <gasps> ใหญ่มากเยอะมาก นี่ก็เยอะมาก นี่ก็เยอะมาก เคยเห็นไหมคะ มานั่งชมวิวนะคะ ช่วงเวลา <laughs> บ่ายสอง ไม่มีใครเลย ไม่ใช่ว่าคนน้อยนะคะ ทุกคนไม่น่าเพราะมันร้อนมากทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าเย็นๆอย่างเงี้ยน่าจะชิลมากเลยนะ เห็นวิวก็จะเป็นวิวแบบนี้เลยนะคะ ดีมาก แล้วก็แบบนั่งกินกาแฟกินน้ำมองวิวทิวทัศน์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ